เป็นของเราให้เป็นกรรมดี กรรมที่เป็นกรรมเป็นเวรที่จะเผาผลาญเราด้วยการทำชั่วให้คัดออกตัดออกเสียตั้งแต่ในชาตินี้ที่เรารู้เดียงสาภาวะอยู่ อย่าทำสุ่มสี่สุ่มห้าแบบสุกเอาเผากิน มันจะเป็นความเสียหายแก่ตัวของเราเอง <coughs> ในเวลานี้ ตายไปแล้วเราจะไปแก้ไขไม่ได้นะ เหมือนพวกนักโทษที่เขาจูงเข้าเรือนจำแล้ว เราจะไปแก้ไขถอดถอนอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเนี่ย ต้องเป็นนักโทษ 100% นี่เวลาจากนี้ไปแล้ว ความชั่วช้าลามกมีน้ำหนักมาก อะไรต้านทานไว้ไม่ได้นะ กรรมดีกรรมชั่วมีน้ำหนักมากเสมอกัน ใครมีกรรมชั่วมากไหลลงไปเลย อะไรยับยั้งไว้ไม่ได้ ผู้มีกรรมดีก็ไหลขึ้นสู่สวรรค์พรหมโลกนิพพานเลย ไม่มีอะไรหักห้ามได้เลย นี่เพราะกรรมของตัวเองสร้างอุปสรรคและสร้างความราบรื่นดีงามให้แก่ตนเอง ด้วยการทำคุณงามความดี หรือการทำความชั่ว มันขึ้นอยู่กับเรา <clears throat> เราจะไปตำหนิติเตียน